โรงเรียนวัดพระญาติการามศุภสุขบำรุง ตั้งอยู่หมู่ 5 ตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รหัสไปรษณีย์ 13000 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 1 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2479 โดยท่านพระครูศีลกิตติคุณ หลวงพ่ออั้นคันธาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดพระญาติการาม ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 519 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 31 คน โดยแบ่งเป็นผู้บริหาร 2 คน ประกอบด้วย 1. นายวันชัยแก้วเสนา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน 2. นางสาวปทุม มหาปราบ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครู 25 คน ครูต่างชาติ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 2 คน คำขวัญโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม เลิศล้ำพัฒนา วิสัยทัศน์ ภายในปี 2559 โรงเรียนวัดพระญาติการามศุภสุขบำรุง บรรยากาศน่าอยู่ ผู้เรียนรักความเป็นไทย ใฝ่เรียนรู้ มีคุณภาพคู่คุณธรรม โดยครูมืออาชีพ และชุมชนมีส่วนร่วม อัตลักษณ์เรียนรู้คู่วิชาชีพ โรงเรียนวัดพระญาติการามศุภสุขบำรุง มีระบบการบริหารจัดการที่ดี มีบรรยากาศและวัฒนธรรม การปฏิบัติงานแบบกัลยาณมิตร มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีคุณภาพมาตรฐานการศึกษาเป็นที่ยอมรับ โดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม โรงเรียนวัดพระญาติการามศุภสุขบำรุง ได้ดำเนินการตามมาตรฐานและตัวบ่งชี้ของโรงเรียนสุจริต เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกัน ปราบปราม การทุจริต ของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ดังนี้ 1. การบริหารวิชาการ มีการวางแผนจัดการเรียนรู้ และการวิเคราะห์ผู้เรียนที่สอดแทรกบูรณาการ มีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต เพื่อให้ผู้เรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีความซื่อสัตย์สุจริต และเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ 2. การบริหารงบประมาณ มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการวางแผนการใช้จ่ายงบประมาณอย่างประหยัดและคุ้มค่า พร้อมทั้งติดตามผลการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบและหลักเกณฑ์ โดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหาร 3. การบริหารงานบุคคล มีการสร้างขวัญกำลังใจและส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาและแสวงหาความรู้ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดพระญาติการามศุภสุขบำรุง พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 4. การบริหารงานทั่วไป มีการสำรวจและวางแผนการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ให้สะอาด สวยงาม ร่มรื่น และปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดแหล่งเรียนรู้รูปแบบต่างๆไว้ ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และชุมชนสามารถเข้ามาใช้สถานที่ในการประกอบกิจกรรมต่างๆ 5. ผลลัพธ์และภาพแห่งความสำเร็จ
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรา
ปฏิญญาโรงเรียนสุจริต คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ของโรงเรียนวัดพระญาติการาม ขอให้คำมั่นสัญญา ต่อพันธกรณี ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการ โรงเรียนสุจริต ดังต่อไปนี้ ข้อ 1เราจะร่วมมือกัน ป้องกันและต่อต้าน การทุจริตทุกรูปแบบ ข้อ 2เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียนและชุมชน ข้อ 3เราจะสร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน ทั้งหมดนี้ เพื่อดำรงชาติไทย ให้สถิตเสถียรสถาพร ตลอดจิรัติกาล
ต้องเรียนรู้ความสุจริตใจ ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่มฉ่ำให้พลังเราทุกคนได้เรียนรู้